โอ้
คนเก่งคนเก่งนะคะไม่เจ็บค่ะลูกไม่เจ็บ ปาจิตค่อยๆเอาเข็มน้อยๆให้นะคะหนูนะน้ำเก่งมากนะ
น้อง
หันมองกล้องคุณพ่อนะคะ
มองกล้องคุณพ่อนะน้องมองนู้น
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะโฟกัสเองค่ะ
ก็ฟิล์มนะครับผม
วันนี้นะคะทุกคนโฟกัสนะคะจะไปโฟกัสจะไปโฟกัสจะไปโฟกัสจะไปฉีดวัคซีนนะคะทุกคน
พร้อมยังพร้อมยัง
ก็คือแบบว่า
หน้าเตรียมพร้อมมาก
คือไม่อยากไปฉีดด้วยเพราะว่าโฟกัสกลัวเข็มไงคือโฟกัสแบบไม่ได้ฉีดมานานแล้วไงพี่ฟิล์ม
แต่มันต้องฉีดนะเพราะว่าเราจะได้แบบมีภูมิ คุ้มกันนะครับผมเข้าใจไหมต้องฉีดเข้าใจไหม
ก็กลัวพี่ฟิล์ม
เพราะฉะนั้น ไปเตรียมพร้อม แต่ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปที่ที่เขาฉีดวัคซีนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้น้องผมจะร้องไห้ไหมนะ
ไม่ร้องแน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ไม่เหลือครับผม
ไม่ร้องไม่ร้องที่โฟกัสที่โฟกัส
รอ
ถ้ากลับมาเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ
ไป
เร็ว
หยอกหยอก
โอ้
ไปขึ้นมา
เจ็บไหม
โอเครอดูครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึงที่ที่โฟกัสจะไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างครับโฟกัสเป็นไงบ้าง
อันนี้ตอนยังไม่ฉีดนะคะตอนฉีดปุ๊บ
หันหลังให้เขาดู อ๋อมีสองทาง
หน้าบึ้งเลยทุกคนแบบว่าตื่นเต้นเลยทุกคนไม่ได้ฉีดมานานมากเลย
ไม่ได้ฉีดยามานาน
ใช่ไม่ได้โดนเข็ม ไม่ได้โดนเข็มมานานมากนะคะทุกคน ก็
แต่หมอมือเบา
เบา
หมอมือเบาไม่เจ็บหรอก
แบบฉีดแบบนิดนึง
ก็คือแบบคือที่มันไปฉีดใช่ไหมหมอฉีดแล้วแบบฟิล์มไม่รู้สึกเลย
จริงเหรอ
ฟิล์มนั่งปุ๊บปุ๊บอ่ะหมดแล้วเหรอเลย
โอ้
จริง
ว่าโฟกัสก็ต้องแบบพี่ฟิล์มใช่ไหม
ใช่อย่างนั้น
ถ้าเกิดหมอเขาฉีดข้างนี้ใช่ไหมโฟกัสจะหันหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาฉีดข้างนั้นโฟกัสจะหัน
ก็คือหันหนี ใช่ไหม
ใช่
ไม่อยากมองเข็มน่ากลัวกลัวมากกลัวมากเลย โอเค
ก็ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะ
โอ้ตื่นเต้นอะใจโฟกัสเต้นตุบๆเลยอะ
เหรอ
โอ้
จริงป่ะโอ้จะเต้นไง
เลยตื่นเต้นจริงจริงอุ้ย เลี้ยวนี่
เดี๋ยวเข้าทางนี้แล้วใกล้ถึงแล้ว โดนฉีดยา
โอ้ขนลุกเลย
เรามาดูกันนะครับว่าน้องเราจะร้องไห้หรือเปล่าเราไปดูกัน โอเคเป็นไงบ้างโฟกัสตื่นเต้นไหม
ถึงแล้วค่ะมัน
ถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหมรู้สึกไงบ้าง
ใช่
ฮะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เขามาโอ้โหแสงมันช่างจ้าซะเหลือเกินนะโอเคแล้วโฟกัสรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากนะคะตอนนี้ไม่จะพูดอะไรนอกจากตื่นเต้นนะคะทุกคน
เหรอ
โห โหจะตึ๊
ตื่นเต้นยังไง
โห เต้ มา ไปทุกคนคะ โฟกัสไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะทุกคน
โอเคทำไมแสงมันมืดจัง
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะคะทุกคน
คนอย่าลืมกดไลค์นะครับผม อะไรครับเนี่ย ไป
รู้สึกไงบ้างครับพี่ฟิล์มน้องฉีด
รู้สึกว่า ก็ดีครับเพราะว่าน้องจะได้มีภูมิ แล้วก็ตื่นเต้นว่า
อ่า
จะเห็นน้องร้องไห้หรือว่าไม่เห็นวันนี้
ไม่เห็นวันนี้
อะไร โอเคเดี๋ยวเราเดินตามทางไป ไปดูกันว่าเหมือนเขามีคนฉีดกันไปแล้วเยอะนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นเขาเดินออกมากัน
นะครับ
ตื่นเต้นค่ะทุกคนก็ นั่งแถวหน้าสุดเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับแล้วก็ได้คิวแล้วนะครับผมแล้วก็โฟกัสก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหม โน่นนะครับแล้วตอนนี้คือแบบว่าคนนี่คือเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่าได้ฉีดตอนไหนแต่ว่าก็รอไปก่อนนะครับผมโอเค โฟกัสกำลัง นั่งเหม่อลอยไปไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ครับและนี่คือโฉมหน้า ผู้ที่กลัวเข็มนะครับผม โอเคครับชู2นิ้วเป็นกำลังใจครับผม เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องผมด้วยนะครับผม โอเค
อ่ะ
ตื่นเต้นจนทั้งตัวสั่นไปหมดแล้วค่ะ
โดนสั่งแล้วนะ ในอีกครั้งเดียวเรียกโฟกัสขึ้นไปฉีดกัน
5 แถว
ใช่ป่ะ
ใช่
ถึงคิวแล้วโฟกัสเป็นไงบ้าง
ก็
ฮะ
ตื่นเต้น
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ กลัว
กลัวเหรอกลัวว่า ฉีดไงจึ๊ก จึ๊ก
เข็มบอกประมาณนี้ใช่ไหม
ฮะ
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ไหนเบม
ไป
ถึงคิวแล้วเนี่ย
คิวแล้วกัน ถึงคิวแล้วแน่กัส ไป
ฮะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
นี่นะครับห้องฉีดยาข้างในนะครับผมแสดงว่ากัดเราต้องไปห้องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า กัด ต้องฉีดยา
เก่งเลยทุกคนตอนนี้
ดูนะครับว่า
ไม่ไงโฟกัสอาจจะแบบคิดไปเองก็ได้พอเวลาฉีดแล้วมันอาจจะเบาก็ได้
มันไม่เจ็บไง มันอาจจะรู้สึกนิดหน่อยแต่มันไม่รู้สึกแบบเจ็บปวดอะไรขนาดนั้นนะ
โฟกัส เริ่มลุกไปแล้วนะลูก ใกล้ถึงแล้วนะ
อีก3 แถว
เป็นไงบ้าง
ถึงเจ้า
ความตื่นเต้นระดับเท่าไหร่
100เลยละกัน
100เลยนะ โฟกัส เนี่ยใกล้แล้วนะเนี่ยแถวนี้ไปแล้วเนี่ย
อันนี้ไปแล้วต่อไปก็จะเป็นแถวโน้นไม่ใช่ค่ะแถวเราค่ะ
ดูตาหนึ่งแล้วนะรู้ว่า
ไม่ไงอาจจะแบบเข้าไปนั่งรออีกแป๊บนึงก็ได้
ไปรอแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
โอเค
ฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วถึงแล้ว
มีโรคประจำตัวอะไรไหมโอเคไม่ได้เคยเป็นโควิดเนาะ ไปในห้องฉีดยาได้เลยนะครับ
โฟกัส เป็นไงบ้าง ห้องฉีดยาแล้วเนี่ย โฟกัสเป็นไงบ้างตอนนี้อยู่หน้าห้องฉีดยาแล้วครับเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้น
รู้สึกความรู้สึกเป็นไงตื่นเต้นขึ้นไหม
ร้อยเท่าเลยค่ะทุกคน
ร้อยเท่าเลยนะ
ร้อยเล่าร้อยเล่าร้อยเท่าร้อยเท่า
ร้อยเท่าเลยนะ
พันเท่าเลยก็ได้ทุกคน
ในห้องฉีดยาไหนครับเนี่ย นี่นะ ใกล้แล้วเนี่ย ตัว
สู้ค่ะ
โหหงอยเลยเนี่ย หงอยเป็นตัวอะไรเลย
ตอนนี้ก็เราก็มาอยู่หน้าประตูของที่เราจะมาฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะทุกคน ก
เป็นไงดี
็
ทยอยลุกไปแล้วโฟกัส
ตอนนี้หัวใจโฟกัสแต่ว่าเต้นแรงมากเลยอะ
อะไรนะ
หัวใจโฟกัสเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย
ไหนตอนแรกบอกมันไม่ตื่นเต้นไง
ไม่ตื่นเต้นละ3 2 1เข้า โอเคสงบเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอ ฉีดตรงไหนแขนไหนแขนไหน
แขนข้างซ้ายค่ะ
ทางนี้นะโอเค ถึงแล้วนะโฟกัสไปแล้ว นี่โล่งแล้วนี่โล่งแล้วโฟกัส ต่อไป โฟกัสแล้ว
ทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะคะทุกคน
แต่เราจะมาลุ้นกันว่าโฟกัสจะร้องไห้หรือเปล่านะ
ไม่หรอกไม่ได้ปิดตาไว้เลย
ใช่ป่ะ จะร้องไห้ไหม ไม่นะ
ไม่รู้ค่ะ
ร้องไห้
<laughs> อย่า โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วทุกคน
ถึงแล้วโฟกัส มาดี โอ้ สู้ครับ
ขอบัตรนะคะ น้อยน้อยของ
ไงครับ โอ้ จับมือกันจับมือกัน
เป็นแขนเสื้อบ้านนะคะหนูนะ
ยังไม่ฉีดยังไม่ทำอะไรเลย อะไรสู้ๆร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
หนูจะเขียนเสื้อกันบ้านมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอ๊ยกลัวแย่เลย มามามายิ้มหน่อยสิ
โอ้
หนูคนเก่งคนเก่งนะคะไม่เจ็บค่ะลูกไม่เจ็บ ปาจิตค่อยๆเอาเข็มน้อยๆให้นะคะหนูนะน้ำเก่งมากนะ หันมองกล้องคุณพ่อนะคะ
ถ้าเกิดหมอเขาฉีดข้างนี้ใช่ไหมโฟกัสจะหันหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาฉีดข้างนั้นโฟกัสจะหัน
ก็คือหันหนี
มองคุณพ่อค่ะลูก มองกล้องพ่อนะคะโอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากหายใจเอาลึกๆน้องนั่งยิ้มด้วยยิ้มด้วยจะได้ภาพสวยนะลูกนะโอ้แค่นี้เองหนูเก่งมากเลยค่ะเก่งมากที่หนึ่งเลยโอเค
ขอบคุณค่าคุณหมอด้วยเออ
เจ็บนิดเดียวนะคะโอเคนะคะไป โอเคค่ะ โอ้ยน้ำตาร่วงเลยเนาะหนูเนาะแต่พ่อ
ครับครับ
ติดสติ๊กเกอร์ทางออกนะคะสวัสดีค่ะไป
ครับครับ ร้องไห้ทำไมล่ะ
ไปธงเหลืองเลยนะลูกนะ
ครับ ครับไหนบอกไม่ร้องไห้ไง ไหนบอกไม่ร้องไห้ไงทำไม
เจ็บอ่ะ
ไม่ร้องไห้ หายเจ็บยัง
ปวดอยู่
ฮะ
ปวด
เจ็บอยู่ เดี๋ยวรอเวลา30 นาทีรู้ป่ะ โอเคเจอกัน
เราไปดูน้องเรากันเมื่อกี้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
รู้สึกเมื่อกี้ผมไปเห็นกล้องมาไปดูคลิปที่การฉีดโดนฉีดยามา
เป็นไง
ร้องไห้เลยเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาก่อนเป็นไงบ้าง
ให้ร้องไห้เลย
ข้างไหนข้างไหน ข้างไหน
ข้างนี้
ข้างนี้เหรอ
เราเล่นข้างนี้
ไหนเปิดเข็มโชว์ดิเปิดเข็มโชว์ดิเป็นไงครับ
อันนี้ไงจะจังนะ
ไหนโอ้โหวัยรุ่นไฟเซอร์ไหน โอ้โห
ไม่ร้องค่ะ
ไม่เหลือค่ะ ไป
นี่เจ็บแขนนะ
มัน ไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เราจะไม่ได้เตือนแล้วค่ะเตือนอย่างเงี้ย
เหรอ กินตีไม่ได้แล้วมั้ง
กินได้
ไปบ้างไปบ้างไป
เดี๋ยวเราค่อย โย่นี่น้องผมฉีดยามา
นี่ไง
ชาแล้ว
ไม่ช้ายังไม่ช้าเนี่ยดูดิ
อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปกิน
ไอติม
ไอติมปลอบใจกันดีกว่า
โฟกัสรู้ไหมโฟกัสต้องมาอีกเมษานะ
20 เมษา
แล้วจะร้องไห้อีกไหม
มามีนาเมษาอีก2 เดือน
จะร้องไห้อีกไหม
ไม่ร้องแล้วมั้งชินแล้วมั้ง
ไม่ร้องแล้ว
จริงเหรอ
นะครับ แล้วก็ฉีดข้างไหน
รถอยู่ข้างนี้ลูก
อ๋อเอารถทางนี้เอ้ยถ้าเกิดฉีดข้างนี้แสดงว่าเล่นคีย์บอร์ดไม่ได้
เหรอ
โอ้เล่นเกม
ผมเล่นเกมไม่ได้นะดิ
แต่ด้วยพลังแห่งเกมจะทำให้แขนข้างนี้มีแรง หยอกหยอกหยอกไม่จะพา
ด้วยพลังแห่งอะไร
ฮะ
Robux
Roblox Free Fire Valorant เกมอันนั้นแหละเดี๋ยวเราจะพาน้องไปกินไอศกรีมกันดีกว่านะครับผมโอ้ย
Robux ค่าจ้างร้องไห้
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็พาโฟกัสมากินไอศกรีมเพื่อปลอบใจนะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนมาใช่ไหม
ได้ค่ะ
ข้างไหนข้างไหน ข้างไหนข้างไหนขางไหน
ตรง้นี้
จับไม่ได้จับไม่ได้แขนเจ็บอยู่โอเคงั้นก็พาน้องมากินนี่แหละแล้วผมก็กินด้วยนะนี่
ได้ค่ะ
น่ากินมากเลยอร่อยดีนะครับผม
มื้อนี้พี่ฟิล์มเลี้ยงนะคะ
แม่เลี้ยงครับผมโอเค
พี่ฟิล์มเลี้ยง
ก็เดี๋ยวจะมี EP หน้านะครับผมเพราะว่าจะมีฉีดเข็ม2เดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโฟกัสเนี่ยจะร้องไห้ไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะ ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ต้องขอตัวไปกินไอติมก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน